บริษัทจีนย้อมแมวในสหรัฐมีเป็นร้อยบริษัท ลองคิดดูสิคะว่าถ้าบริษัทที่เราถือหุ้นอยู่มีผลประกอบการที่ดูดีมาโดยตลอด แต่สุดท้ายเรากลับพบว่าตัวเลขที่เราเห็นเป็นเพียงแค่เรื่องหลอกลวงทั้งหมด เราจะรู้สึกยังไง เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะได้เกิดขึ้นจริงกับธุรกิจสัญชาติจีนนับร้อยบริษัทที่เข้าข่ายการทำทุจริต เช่นเดียวกันกับ Luckin Coffee นะคะที่ตอนนั้นก็โด่งดังไปทั่วโลกเลย กับประเด็นการตกแต่งงบบัญชี จนทำให้ดูมีรายได้ดีเกินจริง เพื่อที่จะหลอกนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยให้เข้าไปลงทุนในกิจการของเขา การทำทุจริตเหล่านี้มันมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร และทำไมบริษัทมากมายยังสามารถทุจริตได้ ทั้งทั้งที่ก็เป็นบริษัทที่เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดหลักทรัพย์อเมริกา ก็มีกลตคอยควบคุมดูแลอยู่ เรื่องทั้งหมดนี้เกิดจากอะไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ลงทุนแมนพอดแคสต์ ลงทุนแมน ลงทุนในความรู้ และนี่คือลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง พอดแคสต์ที่จะนำหลากเรื่องหลายประเด็นมาพูดคุยกันสบายๆ ในสไตล์ลงทุนแมน สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit
สาเหตุของเรื่องนี้เราคงต้องย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันแปด ที่ตอนนั้นมีวิกฤตซับไพรม์นะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยโอ้โหลงกันเละเทะเลย ตอนนั้นเนี่ยนะคะนักลงทุนเนี่ยได้มีมุมมองว่าตัวเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยอาจจะกำลังเดินทางมาถึงจุดอิ่มตัวแล้ว ทำให้บรรดานักลงทุนนั้นมองว่าหุ้นในตลาดอเมริกาที่เป็นบริษัทจดทะเบียนของอเมริกาเองเนี่ยมันไม่มีความเซ็กซี่มันไม่มีความน่าดึงดูดในการใส่เม็ดเงินลงทุนอีกต่อไป เรื่องดังกล่าวเนี่ยนะคะก็ส่งผลให้พวกบรรดา ไอ บี หรือว่าบริษัทวานิชธนกิจหัวใสทั้งหลายเนี่ยเขาต้องการหาผลประโยชน์จากตลาดที่ซบเซานะคะเขาก็เลยลองมองหาทางใหม่ว่าอ่ะถ้าสมมติทำอะไรกับบริษัทอเมริกันไม่ได้ในช่วงเวลานี้ลองมองหาบริษัทนอกอเมริกาไหมที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาได้แล้วก็ยังมีสตอรี่ที่น่าสนใจ และคำตอบเนี่ยก็ไปตกอยู่ที่บริษัทจีนค่ะ ในขณะนั้นนะคะประเทศจีนเนี่ยต้องบอกว่ากำลังเติบโตทางเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว แล้วบริษัทต่างๆในจีนเองเนี่ยก็เริ่มที่จะขึ้นมาโด่งดังนะคะ คนรู้จักกันมากขึ้น แน่นอนว่าสตอรี่ของจีนเองเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือเศรษฐกิจเหมือนกำลังกลับมาพังงาดอีกครั้ง ในขณะที่บริษัทจีนเองก็เป็นน้องใหม่อะแล้วก็มีโอกาสการเติบโตอีกมากด้วย ไอ บี เหล่านี้ก็เลยมองว่าถ้าเขาสามารถชักชวนเอาบริษัทจีนเหล่านั้นมาจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาได้เนี่ยก็น่าจะทำให้วอลลุ่มการซื้อขายในตลาดสหรัฐกลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่ง และผลประโยชน์เหล่านี้ก็จะวินวินกันทุกฝ่าย ทั้งบริษัทจีนก็ได้เงินระดมทุน นักลงทุนในตลาดอเมริกาก็มีกิจการรูปแบบใหม่ๆได้ลงทุนกันเพิ่มเติมด้วย ตัวของ ไอ บี หรือว่าบริษัทวานิชธนกิจเองเนี่ยนะคะเขาก็จะได้ประโยชน์ไปเต็มๆค่ะ เพราะปกติบริษัทเหล่านี้เนี่ยเขาจะได้รับค่าบริการจากการให้คำแนะนำกับบริษัทที่จะเข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ ก็คือได้ค่าฟรี ส่วนผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทจีนเหล่านั้นเนี่ยก็แน่นอนเขาก็ได้เงินระดมทุน ความมั่งคั่งเขาก็เพิ่มมากขึ้น ส่วนนักลงทุนรายย่อยและรายใหญ่เขาก็จะได้มีโอกาสลงทุนในกิจการที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีโอกาสการเติบโตได้สูง แต่เหตุการณ์เนี่ยมันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดค่ะ เพราะว่าบริษัทจีนที่ทยอยเข้ามา list อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ มีหลายร้อยบริษัทเลยค่ะ ที่มีการตกแต่งบัญชีเข้ามา ถามว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยบริษัทจีนหลายร้อยบริษัทที่เข้ามา list อยู่ในตลาดอเมริกาเนี่ยเขาจะใช้วิธีการที่เรียกว่า backdoor listing backdoor listing คืออะไร ก็คือการที่บริษัทนอกตลาดเขาหวังว่าเขาอยากจะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แต่เขาอาจไม่สามารถเข้าด้วยวิธีการ ไอ พี โอ ปกติ เขาก็เลยใช้วิธีว่าเขาเข้าไปซื้อกิจการหรือหุ้นตัวเดิมที่ list อยู่แล้วในตลาดอเมริกาเนี่ยแหละ เขาเข้าไปซื้อทั้งบริษัทเลย โดยมีวัตถุประสงค์ว่าพอเขาซื้อเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ บริษัทจีนบริษัทนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นบริษัทมหาชนโดยทันที พอซื้อเสร็จนะคะ บริษัทเหล่านั้นก็จะทำการจ้างบริษัทตรวจสอบบัญชี ก็จะจ้างแบบ Big โฟร์ เลยนะคะ Big โฟร์ ก็คือพวกกลุ่มบริษัทตรวจสอบบัญชีชื่อดังของโลกทั้งหลาย ให้เข้ามาตรวจสอบงบการเงินของบริษัท แน่นอนว่างบการเงินที่ให้บรรดา Big โฟร์ เนี่ยเข้ามาตรวจสอบเนี่ยก็คือตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว Big โฟร์ เหล่านี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ทำงานตามคุณสมบัติ เขาอาจจะมีการตั้งข้อสังเกตกับงบของบริษัทเหล่านั้นบ้าง ตามปกติของผู้ตรวจสอบบัญชีแล้วนะคะ เวลา auditor เหล่านี้เนี่ยได้เห็นความผิดปกติบางอย่างของงบการเงินเนี่ยเขาจะต้องเขียนไว้ในหมายเหตุประกอบงบการเงิน แต่ในมุมของนักลงทุนเองเนี่ยนะคะ เวลาที่ดูงบการเงินเหล่านี้เนี่ยก็จะมองข้ามไป เพราะว่าเขาไปคิดถึงโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนในกิจการนั้นเนี่ยมากกว่านั่นเอง เมื่อครบทุกองค์ประกอบแล้วนะคะ บริษัทก็จะเริ่มทำการโปรโมตตัวเองให้เป็นที่รู้จักค่ะ ด้วยความที่ผลประกอบการที่ปรากฏอยู่ในงบการเงินนะ มันโอ้โหสวยงามมาก แนวโน้มการเติบโตดีนะคะ นักลงทุนต่างๆ ทั้งรายย่อย ทั้งสถาบันทั้งหลายเนี่ย ก็จะเข้ามาเป็นเหยื่อ แล้วก็เข้ามาลงทุนในที่สุด ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมธุรกิจจีนหลายๆธุรกิจเนี่ยที่อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งจริง แต่ตกแต่งงบแล้วก็เข้ามากลายเป็นวงจรแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเมื่อบริษัทจีนต่างๆเหล่านี้ทยอยเข้ามาอยู่ในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยนะคะ ยังดำเนินการต่อเนื่องค่ะ ก็คือเขาพยายามสร้างผลประกอบการของเขาเนี่ยให้เติบโตอย่างน่าประทับใจ ซึ่งต้องบอกว่าไม่รู้แหละของจริงหรือของปลอมก็ไม่รู้แต่ตัวเลขในงบที่ออกมาเนี่ยจะต้องดูดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ประกอบกับบรรดาบริษัทวานิชธนกิจหรือ ไอ บี ที่ชวนเขาเข้ามาตลาดเนี่ยนะคะ ก็จะไปเชียร์ซื้อค่ะ ออกบทวิเคราะห์บ้าง ออกเป็นคำแนะนำซื้อเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ผู้คนในวงที่อาจจะแมสขึ้นเนี่ยก็เห็นว่าโอ้โหมันปรับตัวขึ้นมาต้องเยอะแล้ว และยังมีโอกาสการเติบโตอีกนะคะ ก็จะเข้ามาไล่ราคากัน แล้วราคาหุ้นก็ทะยานต่อไปเรื่อยๆนะคะ เหตุการณ์ก็วนเป็นเช่นนี้เป็นลูปไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมีคนเห็นความผิดปกติว่าเอ๊ะหุ้นของบริษัทนี้มันขึ้นมาเยอะไปหรือเปล่า มีคนเข้ามาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ เขาก็เลยทำการเข้าไปลองตรวจสอบหรือว่าแงะงบดู บริษัทแรกที่ถูกจับการฉ้อโกงนี้เนี่ยนะคะ ชื่อว่า Orient Paper ค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นผู้นำธุรกิจที่ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายกระดาษในจีน โอ้โห ผลิตและจัดจำหน่ายกระดาษในจีน คิดดูว่าจีนใหญ่ขนาดไหนนะคะ โดยบริษัทนี้เนี่ยเข้าตลาดโดยการไปควบรวมกับ Buffalo Mining นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทเดิมที่จดทะเบียนในตลาดนิวยอร์ก แล้วก็ Buffalo Mining เนี่ยเดิมเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลประกอบการเนี่ยย่ำแย่มาเป็นเวลานานและตัวของ Oriental Paper ในช่วงเวลานั้นก็เลยควบรวมกิจการนี้ซะเลยก็คือซื้อบริษัทนี้ทั้งบริษัทนั่นแหละ แล้วก็เข้าไปเป็นสมาชิกนะคะของกิจการที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อเมริกานั่นเองค่ะ เหตุการณ์ของ Orient Paper เนี่ยมาเริ่มถูกเปิดโปงนะคะ เมื่อ Muddy Waters ซึ่งเขาเป็นกองทุน hedge fund รายหนึ่งนะ เกิดความสงสัยแล้วก็เลยอย่างที่บอกเข้าไปสำรวจบริษัทนี้แล้วก็แงะงบบริษัทนี้ดูนะคะ จนพบว่าบริษัท Orient Paper ที่เดิมเนี่ยอ้างว่ามีรายได้สูงถึง สามพัน ล้านบาทต่อปี จริงๆแล้วเนี่ยกลับมีเพียงแค่โรงงานเล็กๆอยู่ในชนบทห่างไกลของจีน แล้วก็ในโรงงานนั้นเนี่ยมีเครื่องจักรเก่าๆวางอยู่ครึ่งนึงเนี่ยใช้งานไม่ได้แล้วด้วยนะคะ โดยทาง Muddy Waters เนี่ยพอเขาได้เห็นข้อมูลแบบนี้ แล้วก็แบบประเมินแล้วว่างั้นแสดงว่าไอ้ตัวเลขที่บอกว่ามีรายได้ สามพัน ล้านบาทต่อปีเนี่ยน่าจะไม่ใช่ความจริงแล้วแหละ เขาจึงมีการตีพิมพ์เอกสารออกมานะคะ ก็เป็น paper นะคะสำหรับเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะ short หุ้นตัวนี้นะคะ ซึ่งคำว่า short หุ้นแปลว่าอะไร ก็แปลว่าเขาคิดว่าหุ้นตัวนี้มันไม่ควรจะอยู่ที่ราคานี้ ราคามันควรจะปรับตัวลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขา bet นะคะว่าราคาหุ้นตัวนี้จะต้องลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะขายหุ้นตัวนี้ออกไปก่อน แล้วพอราคาลงมาเนี่ยเขาค่อยไปซื้อคืนนะคะ ยิ่งราคาหุ้นตกต่ำลงมามากเท่าไหร่ การมี position ที่เรียกว่า short แบบนี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะกำไรมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่เอกสาร short selling paper ของ Muddy Water ที่เขียนออกมาเนี่ยนะคะ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย ก็เลยนำไปสู่การตรวจสอบบริษัทจีนที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อเมริกากันแบบจริงจังครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วก็พบว่าจริงๆแล้วมีหลายบริษัทเลยที่มีพฤติกรรมที่น่าสงสัยเหมือนกัน อย่างเช่น China Media Express ซึ่งเป็นบริษัทที่บริการโฆษณาบนรถประจำทางนะคะ ก็ถูกตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่ารายได้เนี่ยดูดีเกินที่จะเป็นจริง รวมไปถึงบริษัท Rhino International Corp ที่บอกว่าตัวเองทำธุรกิจพลังงานสะอาด ก็ถูกตรวจสอบนะคะ แล้วก็พบว่ารายชื่อลูกค้าของบริษัทนั้นๆเนี่ยมันไม่มีจริง แล้วก็นำไปสู่การที่บริษัทจีนอีกหลายแห่งเลย อย่างเช่น China Century Dragon Media China Electric Motor แล้วก็ China Intelligent Lightning นะคะ ถูกตั้งข้อสงสัยจนต้องถูกระงับการซื้อขายหุ้น ผู้เชี่ยวชาญในตลาดนี้เนี่ยนะคะ ได้มีการคาดการณ์กันด้วยนะคะว่าหุ้นบริษัทจีนเนี่ยอาจจะทำให้นักลงทุนรวมๆกันแล้วเนี่ยต้องเสียเงินหรือเสียหายกันเนี่ยอย่างน้อย สามหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจากเหตุการณ์การตกแต่งงบแล้วก็หลอกลวงขึ้นมาในครั้งนี้นะคะ แต่เหตุการณ์ที่ผ่านมามันกลับไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าผู้ที่กระทำความผิดซึ่งเป็นตัวบริษัทจีนเองเนี่ยนะคะ เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกเข็ดหรือว่าขยาดกลัวกับการทำพฤติกรรมเหล่านี้ เพราะถ้าย้อนดูกลับไปเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะคะ ไม่ได้สามารถจะลงโทษอย่างรุนแรงกับบริษัทจีนที่ทำการฉ้อโกงได้ เขาจะทำได้แค่เพียงสั่งให้บริษัทจีนนั้นเนี่ยจ่ายค่าปรับ และค่าปรับที่บอกให้จ่ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเงินที่เล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงกับนักลงทุนนะคะ ในขณะที่บรรดาธุรกิจวานิชธนกิจซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วถือเป็นต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำตัวเนียนๆค่ะ แล้วก็โยนความผิดกลับไปให้บริษัทจีนนะคะ ว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยมีความตั้งใจที่จะฉ้อโกงเอง ด้วยเหตุผลเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้บริษัทจีนเนี่ยยังมีโอกาสเข้ามาทุจริตอยู่ในตลาดสหรัฐอเมริกาเรื่อยๆนะคะ อย่าง Luckin Coffee เองถือเป็นร้านกาแฟจีนชื่อดังมากๆที่ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนะคะ ข่าวทั่วโลกต่างจับตามองว่าโอ้โห ร้านเชนกาแฟกวางสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะเกิดมาเพื่อโค่นล้ม Starbucks ในประเทศจีนก็เป็นได้นะแต่ท้ายที่สุดพอเกิดเหตุการณ์เรื่องของตกแต่งตัวเลขนะคะ แล้วก็ Luckin Coffee ก็ออกมายอมรับนะคะ เลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เห็นว่ากิจการที่ดูเหมือนจะจริง แล้วก็มีความเซ็กซี่มากขนาดนี้เนี่ยนะคะ ยังสามารถทำได้นะคะ แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับนักลงทุนด้วย นอกจาก Luckin Coffee นะคะ ยังมีบริษัทที่ชื่อ จี เอส เอ็กซ์ หรือว่า Gen Chei Xue นะคะ เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับนักเรียนของจีนค่ะโดย Muddy Waters เนี่ยก็ได้ออกมาตั้งข้อสงสัยนะคะ แล้วก็กล่าวว่าบริษัทเนี้ยมีการปั้นตัวเลขการเติบโตทางรายได้ รวมไปถึงปริมาณนักเรียนที่ จี เอส เอ็กซ์ ประกาศออกมาให้นักลงทุนทราบเนี่ย เขาบอกว่าเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ ไม่มีอยู่จริงค่ะ เป็นตัวเลขที่ จี เอส เอ็กซ์ เนี่ยปั้นแต่งขึ้นมาเหมือนกัน นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี iQIYI นะคะ สตรีมมิ่งสัญชาติจีนนะคะ คล้ายๆกับ Netflix เนี่ย แต่ว่าอันนี้เป็นของจีนเลย แล้วก็ถือหุ้นโดย Alibaba ด้วยนะใครๆก็น่าจะรู้จักกันนะคะ ก็ยังมีเคสที่ถูกสอบสวนจากกลต.ของสหรัฐอเมริกาค่ะ เรื่องของจำนวนผู้ใช้งานแล้วก็ตัวเลขผลประกอบการที่ดูดีเกินจริง มาถึงตรงนี้นะคะเราก็คงสรุปได้ว่ามหากาพย์บริษัทจีนย้อมแมวเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ นอกจากจะเป็นบริษัทจีนที่เขาทำทุจริตเองแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือบริษัทวานิชธนกิจสัญชาติอเมริกันทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ ที่ถือว่าเป็นผู้รู้เห็นคนสำคัญนะ ที่ช่วยทำให้แมวเหล่านี้เนี่ยถูกย้อมจนเนียนนะ จนสามารถมาหลอกลวงนักลงทุนได้ แต่จริงๆแล้วนะคะถ้าจะพูดไปเนี่ยเหตุการณ์การย้อมแมวแบบนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับบริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดสหรัฐเท่านั้นนะคะ แต่บริษัทที่ไม่ซื่อตรงแล้วก็ตั้งใจปลอมแปลงข้อมูลมาหลอกลวงนักลงทุนเนี่ยจริงๆก็มีกระจายแล้วก็แทรกตัวไปอยู่ในตลาดทั่วโลกเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนเราก็ต้องดูแลตัวเอง ศึกษาหาข้อมูลให้ดี กระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมก่อนการตัดสินใจลงทุนในทุกๆครั้งนั่นเองค่ะ
กดติดตามลงทุนแมนพอดแคสต์ได้ทุกช่องทาง ทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean และ Blockdit.